จะจ่ายแพงกว่าไปทำไมในเมื่อคุณสามารถเติมและได้เพชรที่มากกว่า ขอแนะนำยาดาเกมเซ็นเตอร์ ราคาถูกปลอดภัยมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้หมดไม่สนลูกใครไม่ว่าจะเป็นเกม One Piece Bounty Rush Call of Duty Blue Archive หรือ Harry Potter Magic Awaken และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่เพจยาดาเกมเซ็นเตอร์ในลิงก์ใต้ description ได้เลย เติมได้ทั้งระบบ iOS และ Android เอาแล้วครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChinLi Channel นะผมมาอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกครั้งหนึ่งนะผมวันนี้นะผมผมจะมาทำการเปิดตู้ไอ้ Holiday นะผม Happy Holiday Scout นะผม สองพันยี่สิบสาม นะฮะเป็นตู้ ห้า step ที่จะมีออฟเหรียญโจมตี สิบสี่ กับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ในนี้นะผมก็ผมจะเปิดทั้งหมด สอง รอบนะผมก็คือรอบแรกนี่คือเปิดทั้งหมด ห้า step เลยนะผมรอบที่ สอง ก็จะเปิดถึงแค่ step ที่ สี่ พอนะฮะและถ้าเกิดว่าโชคดีนะผมผมหวังว่าผมจะเปิดได้นามิบุกถล่มโอนิยาชิมะนะผมหรือซาสกินะฮะหรือถ้าให้แย่สุดเลยนะผมก็เป็นซันจิก็ยังได้นะผมเพราะว่าตัวละครเหล่านี้ผมยังเวลไม่ลอยนั่นเองนะผมขอตัวไหนก็ได้นะผมที่มันยังพอเล่นได้ใน meta บ้างนะผมซันจิเนี่ยอาจจะเป็นของของของแถมอะไรก็ว่าไปนะฮะโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันนะผมเดี๋ยวไปเปิดตู้นี้กันเลยครับผมว่ามันจะเกลือสักแค่ไหนนะฮะสิบ บาทก็สามารถลุ้นเป็นเจ้าของ ไอ ดี ดองเพชร หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน เพชรได้ แนะนำเว็บนี้เลยครับ Zombie Rush เว็บสุ่ม ไอ ดี ดองเพชร no เกียร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นยังไม่พอมีโอกาสลุ้นได้ อี เอ็กซ์ ติดมาใน ไอ ดี อีกด้วย มีทั้งระบบ iOS และ Android กดลิงก์ใต้ description ได้เลย โอเคครับผมอย่างน้อยๆนะผมถ้าเกิดว่าเปิดครบทุกรอบแล้วเนี่ย ผมอยากได้นามิสัก สอง ตัว แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะผมภาวนาให้ผมด้วยแล้วกันนะผมให้ได้นามิสัก สอง ตัวจะดีใจมากๆเลย หรือจะเป็นซาสกิก็ตามถ้าได้อีก สอง ตัวเนี่ยซาสกิผมเวลร้อยแล้วนะผมก็สามารถที่จะทำซับโซออนสีเขียวได้นะฮะโอเค ไปที่ราวแรกกันเลยนะผมกดไปเลยฮะยี่สิบเพชรแรกนะผม มาดูซิว่าจะมีตัวอะไรออกมาบ้างไหมมาเป็นตี้อยู่นะผมแต่โล้นเชียวนะผมผมข้ามเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเอ้ยแต่ธงทองว่ะงั้นขอดูอีกต่ออีกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะผม โอ้โหสิบสี่ จี อาร์ แล้วภูล่ะครับผมภูเป็น ภูโอ้โหภูดำข้ามครับไม่ได้สี่ดาวสักกับตัวนะผมโอเค step แรกผ่านไปครับผม step ที่สอง สี่สิบเพชรนะผมมาเป็นตี้อีกแล้วนะฮะกล่องไม่มีเลยโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ยธงทองอยู่นะครับผมอันนี้ต้องลุ้นอยู่ไหมเนี่ยมันเหมือนเดิมเลยเอ้ยแต่สามสิบสอง จี อาร์ นะผมเมื่อกี้สิบสี่นะฮะอาจจะได้อาจจะได้ครับผม ภาพภูทองภูทองคือโอกาสได้มาเลยครับผมมาดิมาดูกันสิขอลุ้นสักหน่อยแล้วกันนะผมมาเป็นวิ่งฮะตัวแรกเป็นโอ้โหโบกสองปีโอ้โหอันนี้เวลร้อยไปนานแล้วพี่โคล่าอิ่มๆไปนะผมตัวแรกไม่ได้หรอกมีอีกผมว่าต้องมีอีกมันต้องมา หน้าตู้หน้าตู้ที่เป็นนามิ นามิ นามิโอ้โหนามิไม่มา นามิล่ะนามิโอ้โหหมัดมาเป็นนามิครับมาแล้วครับผมโอ้โหเอเนลล่างแรกเลยโอ้โหหนักจัดอันนี้หนักกว่าเพื่อนเลยหนักมากๆครับผม โคล่าอีกแล้วนะฮะมากดรอบต่อไปกันเลยแล้วกันนะผมอีกสี่สิบเพชรถัดไปนะผมว่าจะมีมาไหมนามิที่ผมอยากได้นะผมมาแล้วครับผมเป็นกล่องทองนะฮะ กล่องทองธงดำปี มันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันไม่ดีสินะอันนี้สิบสี่ จี อาร์ แน่นอนไม่ดีหมดเลยครับผมมีแค่กล่องตองกับมาเป็นตี้เท่านั้นเองนะฮะ ภูดำปีข้ามเลยฮะโล้นเลยครับผมโคล่าล้วนๆนะผมก็ได้เหรียญมาแล้วเหรียญแรกนะผมเหรียญยกที่สิบสี่นะฮะต่อไปเป็นเหรียญสิบแปดแล้วนะผมไปไปดูดิว่าจะได้อะไรไหมนอกจากเหรียญนะผมเออมันต้องแบบนี้ดิกล่องทองครับกล่องทองแล้วผู้โอ้โหทองทองด้วยครับผมสามสอง จี อาร์ ไหมฮะไม่ใช่ โอ้โหสิบสี่ขอภูทองเถอะนะขอภูทองเถอะ ผู้ดำปีอะไรที่บอกว่าขอเนี่ยมันจะตรงข้ามให้ผมหมดเลยใช่ไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ยผมข้ามเลยแล้วกันนะผมเฮ้ยอลิซาเบลโลที่สอง มึงมาทำไมก่อนโอ้โหจบแล้วนะผมอ่ะรอบสุดท้ายของเราแรกนะผมก็จะเป็นการการันตีตัวหน้าตู้นะผมขอนามิเหอะนะนามิ นามิต้องมาแล้วผมมาเป็นตี้ครับ โหลนลางไม่ดี ลางโคตรจะไม่ดีเลยธงทองนะผมสามสอง จี อาร์ อยู่นะฮะแล้วก็ภูเป็น ผู้ทองนะผมมีโอกาสลุ้นนะผมขอให้ผมได้นามิเถอะนะตัวเดียวก็ยังดีนามิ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 โรบินมาก่อนเลยนามินามิเป็นหมัดหมัดหมัดมาแล้วครับผมเป็นนามิ
この戦いだけは終わらせる。
โอ้ก็ยังดีอ่ะซันจิก็ยังดีแหละครับผมมันก็ยังพอที่จะเล่นใน meta ได้บ้าง มั้ง มั้งนะผมไม่รู้เหมือนกันมันจะเล่นได้หรือเปล่านะผมรู้สึกว่าลำบากกว่าเดิมอีกนะผมนะซันจินะ มีอีกไหมอ่ะขออีกสักตัวได้ปะก็นามิหน่อยไม่ได้เหรอ โอ้โหมาเป็นซันจิอย่างนี้พี่ก็แกงผมเกิน บอกไว้ตัวสุดท้ายนะผมดันได้เอ้ยมาอีกแล้วนะผมเป็นหมัดนะฮะเป็น เป็นโอ้โหมาอีกตัวด้วย
戦いだけは終わらせる。
โอ้โหกลัวไม่คุ้มหรือยังไงเนี่ย ซันจิมาสองตัวเลยนะผม อิ่มอิ่มไปนะผมเท่าไหร่เนี่ยเก้าห้านะผมเกือบร้อยไปเลยรอบหน้าเนี่ยไอ้ step ครั้งต่อไปเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเอาร้อยเลยนะซันจินะไม่เอานะแบ่งไปให้นามิบ้างนะผมผมปั้นนามิอยู่นะ โอเคไปต่อครับผมยี่สิบเพชรต่อมานะผม มาดูด้วยว่าจะได้อะไรอันนี้โอ้โหล้นข้ามครับข้าม ข้ามเลยฮะต่อไปการันตีสี่ดาวหนึ่งตัวนะฮะแต่ไม่ใช่หน้าตู้นะผมอะไรก็ได้ขอไป เอาเอาที่มันที่ผมอยากได้สามตัวได้ไหมโอ้โหล้นใช่ ล้นใช่ธงทองครับผม สามสอง จี อาร์ อยู่ครับผมแล้วก็ภูเป็น ภูทองนะผมมาลุ้นเลยฮะ ไม่มีกล่องไม่เป็นไรครับช่างมัน ช่างมันละนามิมาแล้วครับผมหมัดอีกตัวหนึ่งครับผมนามิ โอ้นี่หนักกว่าซันจิอีกครับผม <laughs> สายหมัดที่ฆ่าสายวิ่งไม่ได้นะผม ปกติต้องฆ่าได้นะฮะ แต่อันนี้แพ้ทางสายวิ่งที่เป็นคิดรอด้วยนะผมตัว meta นะผม โอ้โห มาเป็นโรบินเฉย ไม่นะ นามิผมไปไหนวะ เวลาอยากได้อะไรมันไม่ได้นะผม อืมจบแล้วไง จบแล้วไง มาไหมอะอีกสักตัว อีกสักตัว อีกสักตัวดิวะมาแล้วไง เป็นนามิ
この戦いだけは終わらせる。
ซันจิอีกแล้ว เวลร้อยไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะผมโหอย่างเดือดเลย นี่มันตู้ซันจิชัดๆนะผมผมอยากได้นามิแล้วจริงๆตู้เนี้ยนามิมันเด่นกว่าซันจิอีกนะเนี่ย แต่นามิมันไม่ออกเลยนะผม โอเค ไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยๆก็ได้ซันจิเวลร้อยมาแล้วนะผม เออทำ gameplay เวลร้อยได้สักทีนะผม ไม่ได้ปั้นมันด้วยนะผม เสือกเวลร้อยก่อนเพื่อนนะฮะทั้งที่นามิเนี่ยผมปั้นตั้งนานนะผม แต่ซันจิแซงทางโค้งเฉยเลยนะผม ผมไม่ได้วิ่งมาเลยนะ ตั้งแต่ได้ได้ตัวละครมาตอนเวลแปดสิบนะผม ไม่ได้สัมผัสไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรกับตัวละครตัวนี้เลยนะฮะ ดันเวลร้อยเฉย โอ้โห โรบินก็เก้าสิบแปดนะผม นามิผมไปไหนวะเนี่ย อีกสอง step นะผมขอนามินะสักตัวก็ยังดีให้ชื่นใจหน่อยนะผม มา โอ้โห กล่องทอง เฮ้ย มีโอกาส มีโอกาสครับ มีโอกาส มีโอกาสธงทองครับผม สามสอง ไม่ใช่สามสองสิบสี่นะผม เพราะไม่มีฟองเลยนะฮะ โอเค ขอภูทอง ภูทอง เรียบร้อยครับผม น่าจะได้ น่าจะได้ รอบนี้นามิต้องมาแล้วผม อย่ามาแล้วนะผมซันจิพอแล้วนะผม ร้อยก็พอแล้วผม ผมไม่เอาโคล่าแล้วนะฮะ มาครับผม นามิ ขอเถอะ ตัวหนึ่งก็ยังดี นามิครับ นามิครับ นามิ มา ออกมาเดี๋ยวนี้ มาเป็นหมัดครับผมแล้วเป็น นามิ นามิ ฮะ มาอีกแล้ว อลิซาเบลโลที่สอง โอ้ไม่ได้อยากได้มันเลย อือหือ จะลอยแล้วเนี่ย ไม่ได้ปั้นอันนี้ อันนี้หนักกว่าเดิมอีก ไม่ได้ปั้น ไม่ได้อะไรกับมันเลยนะผม ดันมาเรื่อยๆเลยจะลอยแล้วเนี่ย จบแล้วอะรอบสุดท้ายผม นามินะขอร้อง บันไดอย่าแกล้งผม บันไดอย่าแกล้งผม โอ้โห ไม่มี ไม่มีกล่องเลย ชิปและ โอ้โห ธงแดงด้วย อันนี้ผมว่าไม่น่าหวังเลยว่ะ สามสอง จี อาร์ คูดำนะผม แต่ลุ้นไปก่อนแล้วกันนะผม ดูให้มันจบ ให้มันเป็นภาพบาดตาบาดใจผมแล้วกันนะฮะ อือหือ อะไรวะเนี่ย มันตู้ซันจิวะเนี่ย โอ้โห ซันจิร่างนี้ก็มา นามินะเฮ้ย ไม่เอาร่างนี้ เอาร่างบุกถล่มดิ บุกถล่ม บุกถล่ม บุกบุกถล่มไม่มีครับผมไม่มีสีดาวเลยด้วยซ้ำนะฮะ โอเคครับผมใครที่กำลังมองหาพื้นที่ในการซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี เกม One Piece Bounty Rush มาที่นี่เลยครับผมกลุ่มแอดเอกใจเกเรนะผมมีสมาชิกถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะฮะต้องการซื้อขาย ไอ ดี หรือ ไอ ดี ดองเพชรนะผมไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือ Android สามารถติดต่อไปที่แอดมินเอกพัฒน์จูจิตได้เลยรับรองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้ description นะฮะของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้น โอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับการสุ่มตู้หาออฟเหรียญนะฮะก็อยากจากจะได้ดามินะผมแต่มันไม่ได้นะผมมันออกซันจิมาสามตัวเลยนะฮะแต่ก็ยังดีนะผมที่ซันจิก็เวลร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยยังดีกว่าไม่ได้อเลสเบโลหรือตัวละครอื่นที่นอกเหนือจากนี้นะผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไปได้เลยนะผมส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน จง subscribe